ไปหากุญแจรถครับ เราไปตามหากุญแจรถนะอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนครับพี่เจ๊ ไหน อยู่ไหน วันนี้เสื้อลายดอกเลยนะอาเซียหมื่นล้าน ว้าว หาเจอนะ
ครับผม
อยู่ตรงไหนเนาะโอ้อยู่กับพี่ อะไรนี่พี่จอนหรือเปล่า นี่พี่ดำๆหรอ ดำๆ
อันนี้
ถามเบิ้งถามเบิ้งถามเพื่อนดู อยู่ตรงไหนเห็นกุญแจเราไหม
เรา
เพื่อนครับเห็นกุญแจผมไหมกุญแจรถมอไซค์อยู่ไหมถามเบิ้ง รอไปก่อนนะ เด็กๆกำลังหากุญแจอยู่
เจอู
กุญแจอยู่กุญแจอยู่ไหนนะ
นู่น
ไหน
มี
นี่นี่นี่
มีมีมี มีมีมี มี
ไหนมีไหน หน้าตาแบบไหนลูก
ตังตัง ฮะฮะ จง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
จอนี่
เจ เจ
เจ เจเจป่ะ
ตัวนี้
จอนนี่
ตัวนี้ ตัวเจ เจ เจโนโนเจ
ไปช่วยหาแจให้หน่อยนะเอาเพื่อขึ้นรถไป ขึ้นรถไปด้วยกันไปช่วยหาแจด้วยกันสองคน อ้าวจอนนี่ขับใช่ไหม พี่เกตเป็นคนซ้อนท้ายบอ พี่เกตขับเอง รอไปก่อนจ้านะ อ่ะรุ่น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 ถอยถอย ถอยถอยไปหากุญแจแล้วนะจะออกเดินทางไปหากุญแจแล้ว เหมือนพี่ไก่นัตตี้เนาะเดินทางไปหาไข่ พี่เกตจะเดินทางไปหา กุญแจไป ถอยถอยถอย
เจ เจ
แจแจ โอ้ยกุญแจอยู่ไหน อยู่ไหนครับ
นู่นนู่น
อยู่นู่นนู่น พี่จอนนี่ตกแล้ว เจอยังครับ ลงหาแล้วทีนี้อยู่ตรงไหนเนาะ บ๊ายบาย
นู่นนู่น
นู่นนู่นไปนู่นนู่น
มัง มัง
มันทางนี้ ต้องหากุญแจก่อนน้ำมันถึงจะใช้ได้
มังมัง
มันครับ ไปหากุญแจต่อเลยนะ เจอกันภาค2นะครับ ไปหาให้เจอก่อน ไปแล้วอาลาด
ไปละ ไปละ เท